เจาะลึกทั่วไทย inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟังจำได้ไหมครับเมื่อวาน เล่าสู่กันฟังเรื่องหนึ่ง
มีคนมากระซิบบอกหมาแก่
เป็นประเด็น ก็คือมี reception ของโรงแรมแห่งหนึ่งแถวสุขุมวิท
เขาจะเดือดร้อนไหมเนี่ย reception
แถวสุขุมวิทอโศก เป็นแฟนคลับของเจาะลึกทั่วไทย
แฟนคลับหมาแก่
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา 9 ตุลา
เออ
เห็นผู้ชาย3คนไปสุมหัวกันอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น
ค่ะ
ด้วยความตกใจ
เออ
และก็แปลกใจ
เออ
รีบโทรรายงานหมาแก่ทันที
อืม
พี่หมาแก่ รู้หรือยังมีผู้ชาย3คนมาคุยกันที่โรงแรมของหนู
แล้วมาจากสามพรรคด้วย
หนูจำได้เลย
หนูเลยเหรอ
หนูน่ะเป็นแฟนข่าวการเมืองหนูจำได้เลยขนาดคาดหน้าหนูก็ยังจำได้ว่าเนี่ยยงยุติยภัยรัตน์จากพรรคเพื่อชาติ
เออ นี่คุณมิ่งขวัญคุณมิ่งขวัญแน่นอน
นี่มิ่งขวัญแสงสุวรรณจากพรรคเศรษฐกิจใหม่
จำหุ่นได้จำหุ่นได้อืม
จากพรรคเศรษฐกิจใหม่ คนที่3ครั้งแรกก็ไม่แน่ใจแต่ต่อมามีคนกระซิบว่านี่แหละ รักพงษ์เส้งเจริญ
เปิ้ล เออคนใกล้ชิดอาจารย์สมคิด
คนไม่รู้จักหรอก
ผมรู้จัก
ต้องบอกว่าเปิ้ล
อ๋อต้องบอกเปิ้ล
ถ้าบอกว่ารักพงษ์ไม่รู้จักต้องบอกว่าเปิ้ลเปิ้ลสมคิด
อ๋อเปิ้ลสมคิดเลยอืม
รู้ ตัวแทนสีกุมารมานั่งคุยอะไรกับมิ่งขวัญมานั่งคุยอะไรกับ ยงยุติยภัยรัตน์โอ้โหก็เป็นประเด็นสิครับ ทีนี้ด้วยสัญชาตญาณ ของหมาแก่ ฟันธงเล็กๆว่า มีความพยายามที่จะจับปฏิสนธิกัน3สายพันธุ์
อืม
ทีนี้พอนำเสนอไปแล้วปรากฏว่าคุณยงยุติยภัยรัตน์ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่
อืม
และในที่สุดนะรองเลขาธิการพรรคเพื่อชาติ
ค่ะ
พรรคที่ถูกพาดพิง
ได้รับมอบหมายให้มาเคลียร์เรื่องนี้
คุณเกตปริยาแก้วแสนเมือง
แก้วแสนเมือง
ก็อยากจะขอ พื้นที่ในการที่จะอธิบายความนิดหนึ่ง
อ่ะ
เอาละครับไปกันที่
คุณเกตปียาแก้วแสนเมืองรองเลขาธิการพรรคเพื่อชาตินะคะที่ถูกพาดพิงนะคะไปกันที่คุณเกตปียาเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์คุณดนัยค่ะ
ครับครับ นี่คุณเกตปริยาผมเสียดายที่ทิ้งอาชีพสื่อนะเนี่ย เสียดายจังเสียดายจัง
<laughs> ยังคิดถึ งพี่ดนัยกับพี่อมรรัตน์อยู่ตลอดนะคะ ติดตามรายการทุกวันเลยค่ะ
โอ้ยเสียดายจังอ่ะโอเค
อืม
น้องเกตปริยาเอาอย่างนี้น้องเดียดีกว่า
น้องเดียน้องเดียคุณ
ค่ะ
นี่
เดีย
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาละครับคุณยงยุทธติยภัยรัตน์ฝากเดียมาเคลียร์อะไรครับอย่างแรกคุณยงยุทธไปเจอพี่มิ่งคุณยงยุทธไปเจอเปิ้ลจริงๆใช่ไหมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเจอกันจริงใช่ไหมฮะ
ก็เรื่องนี้นะคะ เดียได้ทำการ โทรไปได้มีโอกาสสอบถามแล้วก็พูดคุยกับทางท่านยงยุติยภัยรัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ค่ะจริงๆท่านยังอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า ในฐานะที่ท่านเป็นกองเชียร์พรรคเพื่อชาติเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่จะเจอบุคคลทางการเมืองแล้วก็พูดคุยเรื่องของการเมืองกัน
อืม
ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยค่ะท่านก็เจอคนเยอะมากค่ะมากหน้าหลายตานะคะส่วนเรื่องของวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะก็ได้มีการไปพบกับท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณแล้วก็ท่านรักพงษ์เส้งเจริญจริงนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มี hidden agenda หรือว่านัยยะอะไรเพราะว่าท่านมิ่งขวัญกับท่านยงยุทธก็คือเจอพูดคุยกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าท่านเป็นของเชียงรายเหมือนกัน
ครับ ครับ
ค่ะแต่ว่าเดียก็แอบแซวถามเหมือนกันนะคะว่าท่านคุยอะไรกันคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เล่าติดตลกนะคะไม่ได้มีอะไรซีเรียสบอกว่าคุยเรื่องทั่วไปนะคะถึงเรื่องมิติต่างๆทางการเมืองแล้วก็ส่วนใหญ่ก็นินทารัฐบาลไม่มีอะไรซีเรียส
ครับ ครับ โอ้เหรอ
อ๋อนินทาเมารัฐบาล
โอ้โหนี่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 
ค่ะ
นี่นี่นี่วันหลังถ้าไม่มีอะไรจริงๆวันหลังแค่นินทารัฐบาลชวนหมาแก่ไปฟังด้วยคนดิ
จะไปร่วมวง
ถ้าไม่มีอะไรจริงๆนะ
ขอไปร่วม
ถ้าไม่มี
พี่
วง
อะไรจริงๆนะขอฟังขอนินทาด้วยคนดิ
ดนัยค่ะ
ร่วมวงเมาส์
พี่ดนัยพี่อมรรัตน์คะจริงๆแล้วอะค่ะท่านบอกเดียวว่าวันนั้นนะคะอยู่กันเป็นสิบสิบคนเลยค่ะก็ไปทานกาแฟกันพูดคุยกันตามปกติใช่ค่ะก็คือตามที่ออกข่าวไปว่า
อุ้ยจริงเหรอ
มีแค่3คนอันนี้คือไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าท่านบอกว่าอยู่กันเป็น10คนเลยนะคะก็เลยยังไม่แน่ใจว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
10
ค่ะ
ที่บอกว่าอยู่เป็น10คนนี่รวมคนขับรถของแต่ละคนรวมผู้ติดตามของแต่ละคนด้วยใช่ไหม
คนใคร
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวก็คือเป็นการเจอกันพูดคุยกันธรรมดา
Playmaker จริงๆมีอยู่ไม่กี่คนอ่ะผมบอกเลยไม่เกิน7คนโทรไปหาคุณยงยุทธเดี๋ยวนี้เลย Playmaker ในห้องนั้นไม่เกิน7คน จะให้ผมเปิดชื่ออีก4คนไหมล่ะ
ค่ะ แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะท่านยงยุทธคือ ท่านก็ถือว่าเป็นแค่กองเชียร์ของพรรคเพื่อชาตินะคะแล้วก็
แค่กองเชียร์
อ๋อกองเชียร์
ท่านเคยอยู่แวดวงการเมืองมาโดยตลอดแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดามากที่ท่านจะเจอบุคคลทางการเมืองแล้วก็พูดคุยกันนี่คือถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก
ห้า
ค่ะ
ครับ
แล้วเป็นไปได้ไหมกองเชียร์พรรคเพื่อชาติจะไปจับมือกับเศรษฐกิจใหม่หรือไปจับมือกับอาจารย์สมคิดอะค่ะ
ค่ะ เรื่องต่างๆนะคะในพรรคเนี่ยหากจะตัดสินใจอะไร ทางคณะกรรมการบริหารพรรคก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทุกเรื่องเนี่ยจะต้องเป็นมติของพรรค
อืม
อืม
ซึ่งยังไงก็ตามนะคะตอนนี้ พรรคเพื่อชาติก็เตรียมตัวอยู่เสมอไม่ว่าในอนาคตคือทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะเราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ตอนนี้ถ้าให้ตอบมันก็คือแบบ
ครับ ครับ
early to justify มากเพราะว่า
ครับ
ไม่มีใครสามารถคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้าได้ว่าการเมืองไทยจะเป็นยังไงต่อ
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่ทุกพรรคการเมืองคุยกันจริงๆความคิดเดียคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่
อือหือ
จะมองไปข้างหน้าได้ว่าอาจจะมีการควบรวมหรือว่าไม่ควบรวมซึ่งก็เป็นเรื่องอนาคตก็
อือหือ
early to justify จริงๆค่ะแต่ว่าการคุยกันเนิ่นๆเดียคิดว่าก็ดีนะคะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องวุ่นวายหากเกิดมีอะไรแบบ
โอเค ห้าห้า ห้า
อ๋อ
เกิดขึ้นมากระทันหันเราก็จะได้ตัดสินใจได้ท่วงทันเวลา
ห้า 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 ห้า
เพราะว่าเดียมองว่านี่แหละคือเรียกว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเพราะว่าทุกการเมืองเนี่ยสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง
อ๋อห้า
แล้วเพราะว่าท้ายที่สุดอะค่ะเดียคิด
อืม
ห้า
ว่าการที่จะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยทุกพรรคก็จะต้องมาจากประชาชนเป็นผู้เลือกอยู่ดี
ห้า ห้า ครับ ครับครับ
แต่ก็ไม่ใช่มาจากการจี้ปล้นหรือว่าใช้อำนาจพิเศษอะไรนะคะ
ครับโอเค แซวคำสิไก่ชน มันมีพันธุ์ลูกผสมเขาเรียกว่าไก่ชน3สายพันธุ์หมายความว่าพรรคการเมืองกำลังจะมีพรรคการเมืองพรรคใหม่3สายพันธุ์ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เดียไม่แน่ใจว่าพี่ดนัยกับพี่อมรรัตน์ ได้ซอสมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเดียอยู่ตรงนี้เองในนามของพรรคเพื่อชาติตอนนี้เดียยังไม่ได้ยินข่าวเรื่องนี้เลย
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
ทีนี้คือในทางการเมืองและในความเป็นจริงนะเขาว่ากันว่า พรรคเพื่อชาติเนี่ยวันนี้ แบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหม
อืม
ฝั่งคุณยงยุทธกับฝั่งของอาลีไกนาลาใช่ไหมอาลีไกนาลานี่เขาแยกวงเลยใช่ไหม
จริงๆก็ไม่นะคะเพราะว่าคุณอารีกานาลาก็ถือว่าเป็นสสพรรคเพื่อชาติคนหนึ่งตอนนี้ เอาจริงๆว่าในพรรคเราเองอะค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่แบบออกข่าวไปทุกคนก็ยังคุยกันพูดคุยกันแล้วก็ทุกวันทุกเดือนนะคะเราก็จะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคอยู่ตลอด
อ่า อ่า โอเค
ซึ่งทางคุณอารีกานาลาเดียก็จะมีการประสานกับท่านตลอดในเรื่องของพรรคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค โอเค โอเคโอเคผู้ใหญ่ของเพื่อชาติได้คุยกันไหมครับว่าภายใต้กติกาที่เปลี่ยนไปบัตร2ใบ ยกเลิกจัดสรรปันส่วนผสมพรรคเล็กๆอย่างเพื่อชาติและอีกหลายๆพรรคอยู่ไม่ได้หรอกมันต้องไปบวกกับใคร ได้คุยกันตรงนี้ไหมฮะได้มองข้ามช็อตไปตรงนั้นไหมครับ
อืม
ซึ่งจริงๆอะค่ะบัตรใบเดียวก็ดีกับพรรคเล็กอะนะคะแต่ว่าบัตร 2ใบก็เหนื่อยหน่อย
ถูก
ค่ะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ตอนนี้พรรคเพื่อชาติก็เตรียมตัวอยู่เสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นบัตร2ใบก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าพรรคเราก็เตรียมความพร้อมมาตลอดอยู่แล้วซึ่งเดือนหน้าเนี่ยค่ะเราก็จะมีการเร่งประชุมสาขาแล้วก็เริ่มประชุมสาขาพรรคประจำปีทั้งหมด6สาขา
ครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วเราก็ยังจะมีการจัดตั้งสาขาเพิ่มที่จังหวัดเชียงรายเป็นสาขาที่7ในวันที่17ตุลาคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
โอเค โอเค
ค่ะนอกจากเตรียมเลือกตั้งเตรียมควบรวมอะไรเริ่มมีคุยมองกันหรือยังคะ
อันนี้หมายถึง
พรรคค่ะ
คุยมอง
พรรคค่ะพรรคเพื่อชาตินี่ค่ะ
ยังค่ะยังตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งอะไรจากผู้ใหญ่ในพรรคมานะคะซึ่งเดียก็
ครับ
อืม
ทำงานตามปกติอยู่ตอนนี้ถ้าหากว่ามีอะไรรับรองว่าเดียรีบบอกพี่ดนัยพี่อมรรัตน์คนแรกเลย
ครับ ครับ นั่นแน่
อืม หยอดนิดนึง
ขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณเดีย
คุณเดีย
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะขอบพระคุณพี่ดนัยพี่อมรรัตน์มากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
รองเลขาธิการพรรคเพื่อชาติค่ะคุณเกตปียาแก้วแสนเมืองก็รอดูกันต่อไปนะเพื่อชาติอนาคตจะไปยุบตรงไหนอะไรอย่างไร
ที่ตกลง เดี๋ยว ที่คุณแมวสาว
ทำไมคะ
ผมกำขำ ตกลงคุณยงยุทธยภัยรัตน์ส่งน้องเดียมา confirm ข่าวผม หรือมาชี้แจงข่าวผม
ใช่ มา confirm ว่าเจอจริงแต่มาปฏิเสธว่าณวันนี้ยังไม่ได้จะไปรวมหรือไปจับขั้วกับใครแต่อนาคตไม่แน่
ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไฮไลท์อยู่ตรงไม่แน่นี่แหละ
แต่เจอจริงที่คุณนายรายงานมาจริงดีว่ายังไม่เปิดอีก4ชื่อนะ
บอกว่าหลายสิบคนประเดี๋ยวเธอจะเปิดอีก4ชื่อ
อ่ะพักก่อนไหม
พักสักครู่
พักก่อนค่ะ